สวัสดีครับ เอ้ยเดี๋ยว
วุ้นดี
มานี่มานี่มาข้างหลังอย่าทำหล่นลูกอย่าทำหล่น
วุ้นดีวุ้น
โอ้ยแต่ละคน อย่าพึ่งอย่าพึ่ง นี่ก็โหงับจัง
วุ้นดีวุ้นตา
อีกครับอย่าพึ่งครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
วุ้นดีวุ้นตา
อีกไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาใจเย็นๆอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้ยป่วนจังเลย ที่เข้ามานะครับทันครับอันนี้เพิ่งจะไลฟ์นะครับผมอีก ใครที่คิดถึงน้องอีกนิวฮะนี่ฮะความปวดระดับ10อ่ะโอเคอีกครับเอานี้ไปก่อนอ่ะ โอเค อันนี้ของใคร อันนี้ของใครนี่ของใครอ่ะอันนี้ไป
ป๊าป๊า
ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผมขออนุญาตเคลียร์พอดีวันนี้มาดึกนิดนึงผมเพิ่งได้กลับมาบ้าน ผมเพิ่งได้กลับมาบ้านครับก็คือเพิ่งจะได้เล่นกับลูกๆจริงๆจังๆนะครับบอกก่อนบอกทุกคนเลยนะ
ดุย
เพิ่งจะได้มาเล่นกับลูกๆแบบจริงๆจังๆนะครับผมเพิ่งได้กลับบ้านนะ มีป้อนนางปังให้ป๊าป๊าหน่อย ป้อนไม่เอาไม่เอาอันเดียวอันเดียวอันเดียวป้อน ป้อนครับป้อนปังไม่ได้กินขนมเลยวันนี้ทั้งวันไม่ได้เล่นกับใครเลยครับผมไปทำธุระมาเดี๋ยวนะก่อนผมไปทำธุระมาครับผมเพิ่งจะได้กลับเข้าบ้านนะก็เลยแบบเนี่ย พอดีว่าจะเล่นกับเขาก็เลยคิดว่าเอ้ยเผื่อแบบยังไม่มีใครนอนนะก็เลยเลือกที่จะไลฟ์สดนะครับผมแล้วก็เล่นให้ดูเลยนะ เนี่ยก็เพิ่งได้เล่นกับอีกนิวเพิ่งได้เล่นกับอังปังนะครับผมมาสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมมีหลายคนคิดถึงน้องปังนะ ปังมันไม่ได้อยากกินแต่ว่า
วุ้นดีวุ้นตา
อยากเล่น
อ๋อ วุ้นดีวุ้นตา
เดี๋ยวอีกนิวไปอาบน้ำก่อน เดี๋ยวอีกนิวไปอาบน้ำก่อน นั่งเล่นอันนี้ก่อนเร็วๆเดี๋ยวเอาเก็บคอมเมนต์นิดนึงนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับมีใครอยากดูอะไรบอกได้นะ FC จากประเทศลาวเหรอสวัสดีครับอีกครับอย่าชนกล้องไม่ชนกล้องลูกไม่ชนกล้องเอ้ยไม่ชนกล้องครับ ทำไมอีกนิวชนกล้องล่ะ
วุ้นตาอิมปะ
อีกไม่เอาไม่เอาไม่ทำอย่างนี้มัน ป้าคุยกับใครไม่ได้เลยอีกนิวเล่นเอาหน้าไปบังไว้อ่านคอมเมนต์ไม่ได้เลยครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะแล้วเนี่ยน้องหนูเอาหน้าไปจิ้มโทรศัพท์ด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเคมานี่นั่งดีๆก่อนเก่งปังใจเย็นๆรอ ก่อนรอ อ่ะอีกไปอาบน้ำก่อนดีกว่าป้าว่าไม่งั้น <laughs> โลกแตกแน่นอน มาอีกอาบน้ำได้ยัง ไปเร็วมาเรียกแล้วถือนี้ขึ้นไปด้วยลูกไปสวัสดีครับทุกคนหน่อยลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน ไม่ใช่อันนี้ทำล้อเลียนทำเหมือนอังปังเหรอ สวัสดีครับสวัสดีครับดีๆสวัสดีครับสวัสดีครับสวยๆเนี่ยสวัสดีครับสวยๆปังมาสวัสดีครับก่อน โอ๊ยปวดหัวเหลือเกินอันนี้สวัสดีอันนี้ออกนอกจอขึ้นมาบนนี้ขึ้นมาบนนี้ โอ้ตายแล้วปวดหัว มันก็จะวุ่นวายอย่างเงี้ยครับ ถ้าทุกคนแบบว่าเนี่ยพอเวลาลูกเขาอยู่ด้วยกัน2คนนะ ผมจะให้เห็นว่าเนี่ยปวดหัวขนาดไหนนะทุกคน feel นี้เลยนะ ประมาณนี้เลย โอ้ยโอ้ยอย่าพึ่ง ไม่เอาไม่เอา อ่ะขึ้นไปอาบน้ำก่อน เร็วๆขึ้นไปอาบน้ำก่อนมาม่าพาอาบน้ำครับคนเก่งป่ะ มาม่า มาม่าอ่ะเร็วๆไปอาบน้ำก่อน ไปแล้วเรียบร้อย เล่นกันแล้วเอาละ เนี่ยมันจะเป็น feel เนี้ย อันนี้คือ real ๆเลยนะ หลายคนอยากถามอะไรอย่างเงี้ย พอแล้วพอแล้วไปแล้วไปแล้วไปไปขึ้นไปก่อน
ไม่ไม่ไม่
อีกครับ
ไปไป
อีกไม่
มา
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บนึงเอานี้ให้หมาม่าหน่อยหมาม่าอยากได้ ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ครับ ไม่ใช่อันนี้เอานี้ให้หมาม่าก่อนเอานี้ให้หมาม่าก่อน
ไม่ใช่ ไปไป
เดี๋ยวเอานี้ให้หมาม่าก่อนเอานี้ให้หมาม่าก่อนไปเอาไปให้หมาม่าก่อน ไม่ใช่อันนี้ครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เอาเรื่องหมาม่าบอกให้ มา โอเค เรียบร้อยไปแล้ว นะครับ สวัสดีครับผมลูกอายุเท่าไหร่ครับพี่5 ขวบครับผมก็วันนี้ผมไม่ได้เล่นกับเขาเลยนะ ไม่ได้เล่นทั้งอังปังทั้งอิงนิวนะครับผมก็ไม่ได้เล่นกันนะ แต่จริงๆอ่ะอังปังเขาชอบนะ ถ้าผมไม่อยู่เขาก็จะไปตอดอิงนิวนะ แต่ว่าพอดีอังปังเนี่ยเขาไม่ได้เจอผม เขาไม่ได้เจอผมมาทั้งวันนะครับเอามามาเรียกแล้วเร็วๆมามาเรียกแล้ว มามาเรียกแล้วเร็วๆ วุ่นวายมากเลยค่ะนี่แหละครับ คือชีวิตประจำวันของคนเป็นพ่อเนี่ยที่ผมบอก เอากินไหม อันนี้ต้องให้บีให้อ่ะนั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงอ่ะนั่งลง ต้องให้หักให้ด้วยนะ ให้กินเป็นแท่งไม่กินนะครับ หนูอยู่ ขนอมเหรอครับ อะไรเนี่ยวุ่นวาย story นะใช่คือผมให้ดูแบบ real ๆเลยนะ มีคนบางคนก็หลายคนก็ถามหาน้องอิงนิวนะครับผมพอดีผมย้ำอีกครั้ง พอดีวันนี้ออกไปทำธุระมา ไม่ได้เล่นกับเขาตั้งแต่เช้าเลย ผมออกจากบ้านตั้งแต่ตอนประมาณ 7 โมงเช้านะครับเพิ่งจะได้กลับมาที่บ้านเนี่ยเพิ่งได้กลับมาประมาณ 3 ทุ่มก็เพิ่งได้เจอลูกๆกันนะเพิ่งได้เจอลูกๆก็เพิ่งจะได้เล่นกับเขานะครับ ก็เลยบวกกับว่าวันนี้วันเสาร์ด้วยก็คิดว่าบางคนอาจจะนอนดึกก็เลยเลือกไลฟ์ตอนนี้นะครับผมเผื่อแบบใครอยากจะเจอน้องอังปังนะ ก็จะไม่ ให้อาหารให้ขนมเขานะ มีใครอยากจะดูไหมครับว่าอังปังอยากให้ปังทำ skill อะไรให้ดูไหม เผื่อไลฟ์ที่แล้วไม่ทันดูนะ สามารถทำได้นะครับ นี่เดี๋ยวให้อังปังหันหน้าโชว์หน่อยจิ๊ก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  จิ๊ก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  ครอบครัวสีสันประมาณนี้แหละครับ เด็กก็กำลังซนตามภาษาครับ น้องนิวเขาประมาณนี้แหละ แต่ว่าเขาพูดรู้เรื่องอยู่ครับ พูดรู้เรื่องอยู่ เนี่ยเดี๋ยวพอเล่นกับอังปังเสร็จปั๊บอาบน้ำเสร็จก็ต้องไปเล่นกับเขาอีกรอบนึงก่อนนอนแป๊บหนึ่งนะไม่งั้นต้องอ่านนิทานให้ฟังนะครับ เป็นพ่อคนต้องอย่างนี้เลยนะ ผม FC จากประเทศลาวสบายดีนะครับ ใช่ไหมผมพูดถูกป่ะสบายดี สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ช่วยเรื่องหมาหนูได้ไหมคะมันดื้อค่ะเป็นอะไรครับหมาดื้อยังไงเอ่ย ปังคานมา คานคานคานมาแล้วก็คานไป ยึกยึก เดี๋ยวผ่านหน้ากล้องวัตถุสีขาวคานผ่านหน้ากล้อง อย่าให้แกล้ง เมินอีกนิวจริงๆจริงๆผมเคยทำคลิปแกล้งเมินอีกนิวนะแต่อยู่ในช่อง hi-end นะครับแล้วก็ดราม่าโดนด่าเละเลยนะ ผมโดนด่าเละเลยคลิปนั้นน่ะลองไปดูได้นะในช่อง hi-end นะครับคลิปเก่าที่เมินลูกในห้างสรรพสินค้า โดนด่าเละครับคลิปนั้นคอมเมนต์ด่าผมแบบเอาซะแบบผม แทบมุดดินน่ะ ทำไมไลฟ์อย่างเดียวเลยตอบหน่อยนะครับตอนนี้ยังไม่มีตัดต่อครับไม่มีเวลาเลยครับไม่มีเวลาตัดต่อเลยทีมตัดต่อพี่เหมียวเขาก็พี่เหมียวตัดอยู่นะเดี๋ยวบอกก่อนวิดีโอเดี๋ยวมานะครับตัดอยู่ตอนนี้แต่ว่าค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับคือพี่เหมียวไม่สามารถจ้องคอมได้นานๆเพราะว่าเวียนหัวครับเพราะว่าเขาแพ้ท้องแต่ว่าตอนนี้เริ่มกลับมาทำแล้วเดี๋ยวเร็วๆนี้คิดว่าน่าจะได้ดูคลิปใหม่นะฝากติดตามด้วยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวแจ้งปังคานผ่านหน้าจอนะตั้งใจดูดีๆปังครับทหารพรานตึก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  ผ่านหน้าจอ อังปังยิ่งโตยิ่งน่ารักมากค่ะอังปังน่ารักเหรอครับปังให้ป๊าป๊าหอมหน่อย ปังให้ป๊าป๊าหอมปังก็คิดถึง ป๊าป๊าอิงนิวไปไหนครับไปอาบน้ำแล้วครับผม เมื่อกี้มาป่วนปั่นป่วนแป๊บหนึ่งนะครับ อยากเห็นอังปังใส่ปลอกคอค่ะคือผมรู้สึกว่าอังปังเขาไม่ชอบครับคือผมอ่ะเคยใส่ให้เขาแล้วแล้วผมรู้สึกว่าเขาไม่ชอบนั่งลงก่อนนอนลงปั้ง นอนปั้ง โอเคพอดีเขาไม่ค่อยชอบใส่ปลอกคอครับแล้วผมก็ไม่รู้ ผมจะไม่ฝืนเขาแล้วก็จะใส่แค่ตอนจำเป็นเท่านั้นครับก็คือเขาอาจจะรำคาญอะไรเงี้ยแล้วผมก็มองไม่เห็นว่าผมอยู่ในบ้านไม่รู้จะใส่ทำไมเนาะก็เลยไม่ได้ใส่แต่ตอนนี้มีความคิดนะว่าอยากจะลองฝังชิปเขาไว้อย่างเงี้ยแบบเวลาเผื่อเขาหายไปอย่างเงี้ยมันก็ดูชิปได้ ไม่รู้ว่าจะได้ดูไหมนะต้องฝัง GPS ในตัวอังปังไหมเพราะว่าเดี๋ยวไปอยู่บ้านใหญ่กลัวว่าจะมุดประตูออกไปได้อย่างเงี้ยครับกลัวหาย ฟองดูไปไหนครับฟองดูอยู่กรุงเทพครับผม อังปังเหมือนโมจิตอนนี้นอนกินนะทุกคนนะเดี๋ยวให้ดู เนี่ยถ้าจับกล้องไม่ยอมจับกล้องนี่ลุกเลย สวัสดีครับ นั่งลงก่อนครับนั่งลงสวัสดีนั่งลงสวัสดีดีๆโอเคโอเคเก่งครับเก่ง อังปังน่ารักมากๆค่ะน้องอังปังอายุกี่ปีคะยังไม่ถึงปีเลยครับผม ตัวยาวแล้วอะแต่ว่าเขาไม่โตแล้วนะทุกคนเขาตัวประมาณนี้นะครับแต่อายุยังไม่ถึงปีนะอายุอังปังเนี่ยจะ1ปีประมาณเดือน5ครับตอนนี้เดือน3เนาะอีก2เดือนตอนนี้ก็10เดือนละ10เดือนละนั่งลงครับ อาคารอีกรอบนึง นะ ไม่ยอมมาแล้ว แตกแตกแตกเอาไม่เอางั้นโอเคก็ได้โอเคปึ๊บ อ่ะ โอเคก็ได้ เปลี่ยน skill เดี๋ยวเบื่อครับ อยากให้ทำคลิปอังปังไปเที่ยวทะเลนี่กำลังจะตัดครับที่ไปกุยบุรีมา ตอนนั้นอังปังยังว่ายน้ำไม่เป็นเลยพอลงทะเลไปปั๊บแบบดิ้นเดี่ยวๆเลยนะ น้องน่ารักมากค่ะขอบคุณครับอ่ะปังหมุนตัวหน่อยหมุนตัวหน่อยลูกหมุนตัวหมุนตัวหมุนตัวโอเค3รอบพอเดี๋ยวเวียนหัว ยืนสองขาแล้วเดินได้ไหมคะมันได้แต่กระโดดเดี่ยวๆเดี่ยวๆครับ จะเรียกว่าได้ไหมอ่ะมันก็กระโดดดึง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 ไปอย่างเงี้ย ฝึกยกขา3ครั้งไงอ่ะยืนขึ้นอ่ะเดินมา เดินมาดึงดึงดึงเดินมาเดินมา เดินมาเดินมาอ้าวลงละ ได้ยินเสียงอีกนิวหัวเราะไหมดังมาถึงข้างล่างเลย พี่จะไปทำคลิปกับพี่อู๋ไหมครับผมไม่ได้ไปครับคือผมบอกตรงว่าตอนนี้คือผมไม่ได้ทำ YouTube เป็นหลักนะครับทุกคนผมมีงานประจำของผมอยู่แล้วแล้วก็บางทีงานช่วงนี้มันยุ่งแล้วผมต้องดูบ้านใหม่ช่วยที่บ้านดูแลการสร้างบ้านใหม่ด้วยก็จะเร่งให้มันเสร็จให้เร็วอะครับก็อาจจะต้องไปช่วยคุณอาบางทีก็คุณพ่อก็ให้ไปช่วยอย่างสตูดิโอผมบอกก่อนเนี่ยสตูดิโอ hi-end ตอนนี้คือเขาก็กำลังจะเริ่มปรับปรุงขยายอะไรเงี้ยผมก็จะไปช่วยดูในส่วนของเบื้องหลังอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนี้ทุบตึกเก่าด้านหน้าออกไปแล้วเงี้ยผมก็ต้องไปช่วยขนของครับเดี๋ยววันจันทร์ก็ต้องไปช่วยเขาขนของคอยนู่นนี่นั่น มันก็จะแบบเหนื่อยๆนิดนึงนะช่วงนี้อดทนนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวสักพักมันก็จะมีอะไรใหม่ๆให้ทุกคนได้ชมครับไม่ต้องห่วงแล้วก็หลังจากจบภารกิจทั้งหมดเนี่ยผมตั้งใจว่าผมจะสร้างสตูดิโอเล็กๆของผมขึ้นมาแล้ว ก็จ้างทีมตัดต่อสำหรับใครที่แบบสนใจสมัครทิ้งเรซูเม่ทิ้งโปรไฟล์ได้นะอาจจะจ้างมาตัดต่อนะครับ จะได้มาร่วมงานกัน งำงำงำอร่อยไหมวันนี้ไม่ได้เล่นด้วยเลยทั้งวันอยู่บ้านไม่ได้เจอผมเลยนะอังปัง วันนี้ก็ชดเชยเพิ่งได้เล่นกับเขายังไงก็ต้องหาเวลาเล่นกับเขาครับ ถ้าเราทำงานเนี่ยกลับมาบ้านก็ต้องมีเวลาอย่างน้อยๆผมต้องมีเวลาให้เขาสักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งถึงเหนื่อยง่วงนอนยังไงก็ต้องหาเวลาเล่นกับเขาให้ได้ฮะ พี่เลี้ยงสุนัขกี่ตัวครับตัวเดียวครับมีสุนัขตัวเดียวครับอยากให้ทำคลิป1วันของอังปังค่ะเคยทำแล้วนะ1วันกับอังปัง ถ้า1วันของอังปังวันนี้ก็แทบไม่มีอะไรเลยมันก็ส่วนใหญ่จะอยู่กับพี่เหมียว จะอยู่พี่เหมียวเป็นหลักนะช่วงที่พี่ทำงานนะครับ ก็จะไม่เจอแต่พอเวลากลับมาบ้านพอมาเจอผมเนี่ยก็จะแบบดีดมากเลย ดูนะผมจะแกล้งมันนะ เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอาไหมเอาไหม ให้ เอานะแล้วอย่าเล่นสิกินสิลูกกินนั่งลง นั่งลงอ่ะ เฮ้ยเล่นของกินละ อ่ะเก็บคอมเมนต์นิดนึงนะครับใครอยากคุยอะไรพิมพ์มาได้เลยนะ อังปังน่ารักมากค่ะวันนี้ออฟไปไหนครับนี่ครับไปอบรมเกี่ยวกับผู้ประกอบการสร้างบ้านอะไรอย่างนี้มาเพิ่งกลับบ้านเสื้อก็ยังไม่เปลี่ยนน้ำยังไม่อาบเลยครับมาแบบปกติผมจะนั่งแบบใส่กางเกงขา สั้นแล้วกางเกงขายาวเมื่อไหร่แปลว่าผมต้องไปทำงานทางการครับผมต้องออกไปทำไปเป็นเรื่องทางการนะปกติผมจะไม่ค่อยชอบใส่กางเกงขายาวครับ สวัสดีครับพี่อ๊อฟสวัสดีครับผมยังทันนะนี่ยังสดอยู่นะพี่อู พี่อูอะไรเนี่ย พี่อูแต่ว่าวันที่2นี้ครับวันที่2นี้พี่อูเขาจะไปต่อยไอดอลไฟนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคือผมไม่ได้ขึ้นไปแต่ว่ามีคุณพ่อกับน้องแอมนะครับแล้วก็ พี่ๆอะไรเงี้ยพี่แก๊สก็ไปนะพี่แก๊สก็ไปนะครับทีมพี่แก๊สก็ขึ้นไปด้วยไปหลายคนอยู่ครับไปเชียร์อูนะแต่พอดีผมก็ต้องอยู่ดูแลงานทางนี้เพราะคุณพ่อก็ไม่อยู่ด้วยเผื่อมีใครฝากนู่นฝากนี่แล้วก็ต้องช่วยดูบ้านด้วยนะไหนจะอังปังอีกมันก็ไม่สะดวกนะครับ ก็เลยต้องส่งทีมนู้นไปนะแต่ก็บอกน้องแล้วว่าให้ตั้งการ์ดดีๆนะ <laughs> อยากเห็นอังปัง ให้มือค่ะให้มือเหรอปังครับ ปัง เดี๋ยวให้มันกินก่อนนะเดี๋ยวให้กินก่อน ปังครับปังนั่งลงก่อนเร็ว ปังบอกมาสั่งอะไรตอนฉันกิน นั่งลงครับนั่งลง นั่งลงนั่งลงก่อน ขอมือหน่อยขอมือขอมือไม่เอาหน้าดิทำไมอุ๋งอย่างเดียวเลยขอมือขอมือมือครับมือมือโอเคขอมือเอาข้างนี้ด้วย อ่ะ high five โอเคนั่งลง high five ก่อน ไฟขึ้นมา ว้ายติดเล่นอันเนี้ยติดเล่นนะติดเล่นหนักเลย ชวนเล่นอย่างเดียวเลยทุกคนถ้าทุกคนเห็นหางจะรู้นะเขาชวนผมเล่นนะเนี่ย ชวนให้วิ่งเล่นชวนให้แบบปล่อยพลังใส่อะไรเงี้ย ชวนเล่นชวนเล่นครับเอาสักหน่อยก็ได้ไหมอ่ะสักหนึ่งยกอ่ะทุกคน มาแล้วสู้กันไอ้ชกชกกันแล้ว ฮุกซ้ายฮุกขวาชกชกชกไอ้ใจชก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  อังปังซนไหมคะนี่ครับอย่างที่เห็นครับอย่างซนซนมาก ตั้งการเล่นทีเผลอชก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  เล่นทีเผลอ อังปัง10 เดือนครับผม อังปังมีขนไหมคะตามนี้เลยนะครับผม ฮะ เอากินให้หมดซะป๊าป๊าจะได้นี้อ่ะ นั่งลงก่อนไม่รู้ใช้เล่นอะไรแล้วอ่ะลอดขามาติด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 ลอดทางนี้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 ลอดมานี่ ลอดมานี่อ่ะวนกลับมาวนกลับมานี่อ่ะกระโดดข้ามมาโอเคอ่ะไป พี่ได้อาบน้ำเนี่ยยังไม่ได้อาบครับเน่าๆเหม็นๆครับ เหม็นๆเลยครับ ส่วนใหญ่อังปังจะเห่าไหมเห่าครับบางทีถ้าเขาอยากเรียกเราเขาจะเห่านะหรือถ้ามันมีอะไรผิดปกติเช่นได้ยินเสียงอะไรแบบผิดปกติเสียงนกเสียงอะไรเงี้ยเขาก็เห่าครับเห่าเรียก คือผมก็จะตกใจแล้วนะมีครั้งหนึ่งพูดถึงเรื่องเห่าผมจะบอกมีครั้งหนึ่งนะ มีงูเข้าบ้าน อังปังเห่า แล้วผมก็แบบงงว่ามันเห่าอะไรนะสุดท้ายไปเจอเป็นงูเขียวครับงูเขียวหางไหม้ด้วยโชคดีนะเขาเห่า แล้วก็โชคดีที่มันไม่โดนฉกด้วย <laughs> ไม่งั้นก็โดนฉกไปแล้วนะ งูเขียวหางไหม้เข้าบ้านไอ้นี่เห่าเฉย ดีก็ยังดีนะยังดีที่อังปังเขายังป๊อตอยู่นะไม่งั้นอุ้ยเขียวหางไหม้นะถ้าโดนฉกมาก็เอาเรื่องนะ เอาโอเค นั่งลงนั่งลงก่อน นั่งลงก่อนอุ๋งอุ๋งก่อนอุ๋ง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 ก่อนลูกอุ๋ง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 อ่ะอุ๋งอุ๋งโอเค อ้าวคอมเมนต์หายเดี๋ยวนะคอมเมนต์หายครับทุกคน อ่ะผมเห็นคอมเมนต์ เดี๋ยวแป๊บนึง พี่ได้อาบน้ำให้อังปังไหมคะอาบครับช่วงอาทิตย์ก่อนอาบ3 ครั้งนะอังปังนี่อาบน้ำบ่อยมากเป็นหมาที่อาบน้ำบ่อยมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะบางทีมันชอบเอาตัวไปคลุกฝุ่นบ้างทำนู่นทำนี่บ้างตัวเปื้อนนิดนึงผมจับอาบเลยเพราะว่าผมฟัดครับด้วยความที่ว่าเราเล่นกับเขาแบบว่าถึงเนื้อถึงตัวเราเลยต้องอาบน้ำให้เขาบ่อยนะเพราะว่าไม่งั้นตัวเขาก็จะสกปรกตัวเราก็จะสกปรกนะครับมันคือเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องอาบน้ำนะเพราะว่าป๊าป๊าจะได้ฟัดอังปังได้แบบเต็มที่เลย ผมฟัดอย่างนี้เลยเวลาผมเล่นน่ะ อังปังชอบกัดไหมครับนี่ครับกัดครับเป็นเรื่องปกติครับ พี่ออฟแล้วทีมงานพี่อู๋ไป2 เมษาไปครับไปหมดเลยครับคือเอาง่ายๆทุกคนไปหมดเลยมีผมเนี่ยที่ต้องอยู่ขอนแก่นเพราะผมติดงานครับแล้วก็ต้องดูแลทุกอย่างคุณพ่อ น้องเจแอม แล้วก็พวกพี่แก๊สอะไรคือเขายกขยงขึ้นไปกรุงเทพหมดแล้วครับ ยกขยงขึ้นไปกรุงเทพหมดแล้วครับ มีผมคนเดียวเนี่ยไม่ได้ไปนะเพราะว่าหนึ่งคือเนี่ยจะเรื่องโควิดด้วยเพราะพี่เหมียวเองก็ท้องแก่ด้วยครับก็ไม่อยากเสี่ยงด้วยนะแล้วน้องอิงมิวก็ยังไม่ปิดเรียนด้วย ก็หลายๆอย่างครับหลายปัจจัยเนี่ยจะอังปังอีกเงี้ยมันก็จะวุ่นวายยากๆนิดนึงครับเพราะเขาไปแค่เสาร์อาทิตย์ก็กลับกันแล้วครับ เห็นหางอังปังแล้ว นึกถึงแปรงแต่งหน้าเหรอจริงป่ะ ดูไง สายแสบ อังปังตัวแสบ อย่ากัดแรงนะเขาไม่กัดแรงครับเขากัดแบบว่าแบบงับงับเหมือนเล่นนะครับเหมือนชวนเราเล่นอย่างเงี้ยเนี่ยทุกคนดูสิหางยังไม่นิ่งเลยเนี่ยตั้งแต่ผมกลับมาเห็นป่ะดูดิชวนเล่นทั้งวันจริงอ่ะชวนเล่นตลอดอ่ะ คือเขาไม่กินแล้วนะตอนนี้เอาของกินให้เขาเขาก็ไม่กินแล้วเขาอยากเล่นครับ อังปังกัดเจ็บไหมครับไม่เจ็บครับอังปังเขากัดไม่แรงครับเนี่ยก็กัดธรรมดาอย่างเงี้ย ไม่เจ็บส่วนใหญ่ติดเลียมากกว่าชอบเลีย โอเคเห็นอังปังวันแรกหนึ่งนะครับ ตั้งแต่เอามาฝากทิ้งไว้กับพี่อู๋ติดตามจนถึงวันนี้ดีใจที่อังปังมีคนดูแลอย่างเดียวพี่ก็ดีใจครับที่ได้เขามานะบางทีกลับมาบ้านเหนื่อยๆนะครับก็เติมเต็มให้กันครับ อ่ะหนูจะกินใช่ไหมเอามากินโชว์ตรงนี้เลยอ่ะป้าวางให้เลย หนูอยากกินนะอ่ะเอาไปเลย ไม่ต้องไปไหนหรอกก็กินตรงนี้แหละลูก หนูก็กินตรงนี้แหละอ่ะ หนูกินตรงนี้เลยหนูไม่ต้องแอบป้าหรอกป้าเห็น พาไปหามาเฟียไม่มีเวลาเลยทุกคนเฮ้ยแต่บอกก่อนว่าเดี๋ยวเดือนหน้าประมาณต้นเดือนหน้าหลังจากที่เขาเสร็จ Idol Fight อะไรเนี่ยผมน่าจะหาเวลาประมาณช่วงก่อนสงกรานต์ไม่ก็หลังสงกรานต์ครับอาจจะต้องขึ้นไปกรุงเทพอาจจะได้เจอ แก๊งหมีอ่ะได้เจออยู่แล้วเดี๋ยวต้องฝากอังปังเอาไว้ส่วนอาจจะได้เจอฟองดู อาจจะได้เจอฟองดูครับใครที่แบบคิดถึงฟองดูก็เดี๋ยวอาจจะแบบมาอัปเดตให้ดูนะแต่ว่าแก๊งหมีได้เจอแน่ตอนที่ผมไปกรุงเทพผมอาจจะต้องฝากน้องไว้เพราะว่าผมต้องไปทำธุระที่ดินครับ อาจจะแบบไม่สะดวกเอาไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าสถานที่ราชการอะเนาะเอาหมาไปด้วยก็มันก็ไม่คือไงก็อาจจะต้องประมาณนั้นนะ อ่ะหลายๆคนตอนนี้ก็ยังไม่ได้นอนนะครับผมก็พาอังปังมาส่งทุกคนเข้านอนนะวันนี้จะได้นอนหลับฝันดีกันนะครับแล้วก็โหผมก็จะได้ไปอาบน้ำนะเดี๋ยวอีกสักพักอาจจะขออนุญาตลงแล้วนะครับผมอีกสักประมาณขออีก5นาทีแล้วกันเนาะอีกสัก5นาทีอ่ะใครอยากจะคุยอะไรอยากจะถามอะไรอยากให้ทำอะไรบอกมาได้เลยนะ อยากให้ลงคลิปเยอะๆเลยค่ะผมก็อยากลงเยอะๆนะจริงๆอ่ะคลิปที่ตอนนี้ถ่ายเอาไว้ก่อนหน้านี้โคตรเยอะเลยยังไม่ได้ตัดแต่มันเยอะมากเลยนะไอคลิปทำเกี๊ยวกินเกี๊ยวไส้อาหารหมาให้อังปังก็มี มันอร่อยขนาดนี้เลยเหรอแม็กซี่ต่ำจิ้วจิ้วจิ้ว พี่ออฟแล้วเพื่อนพี่อู๋จุนที่เป็นดาราซีรีส์ไปด้วยไหมอันนี้ไม่ทราบเลยครับต้องถามพี่อู๋นะอันนี้รู้จักเฉพาะคนที่พี่รู้จักนะครับผมส่วนคนที่อู๋รู้จักเนี่ยน่าจะมีไปนะแต่ไม่รู้ใครไปบ้างนะครับก็ต้องลองติดตามนะเดี๋ยวอู๋เขาคงอัปเดตนะครับ ลงคลิปบ่อยๆค่ะจะพยายามครับคือตอนนี้ลงคลิปไม่ได้ก็จะพยายามลงรูปบ้างลงคลิปสั้นบ้างลงอะไรบ้างทำเท่าที่ทำได้นะให้รู้ว่าเฮ้ยยังไม่หายไปไหนนะยังอยู่อยู่แต่แค่แบบช่วงนี้มันมีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาเพราะว่าปกติพี่เหมียวเป็นคนตัดแล้วก็ตอนนี้พี่เหมียวไม่สามารถตัดได้เหมือนสมัยก่อนแล้วเพราะว่าแพ้ท้องนะครับ ดูจอได้แป๊บนึงก็วิ่งแล้วก็อาจจะค่อยๆตัดไปก็เลยตอนนี้เริ่มพอจะไหวขึ้นก็อาจจะค่อยๆตัดไปนะครับอาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ว่าได้ชมแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวหลังจากทุกอย่างลงตัวเนี่ยผมจะจ้างทีมงานแล้วทำสตูแล้วครับก็คือลงทุนให้ทุกคนได้ชมเลยคือผมมันไม่ได้อะไรหรอกผมตั้งใจว่าจะลงทุนทุกคนได้ชมนะ ก็ตั้งใจว่าจะชมเพราะหลายๆคนก็อยากดูผมเข้าใจครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ดูนะ เพราะผมคิดคอนเทนต์ออกมาได้เยอะมากเลยเกี่ยวกับอังปัง พี่เป็นพี่ของพี่อู๋แท้ๆไหมคะ อ่ะใครรู้ตอบมาหน่อยครับเป็นแท้ๆไหมถ้าแท้กด1ไม่แท้กด2นะครับดูซิว่ามีคนรู้ไหม ใครคิดว่าพี่เป็นพี่พี่อู๋แท้ๆกด1ไม่แท้กด2นะครับ มีหลายคนยังสับสนนะมีคนถามเยอะมากเลยนะ กัดนิ้วอย่างอร่อยมันกัดเล่นครับเนี่ยฮะกัดแบบไม่เจ็บอ่ะคือกัดแบบกัดงับงับชวนเล่นอะไรอย่างเงี้ยแบบปกติผมจะใช้มือจู่โจมเขาไงเวลาผมเล่นผมก็จะแบบ อย่างเงี้ยเอามือแบบเป็นคู่ต่อสู้กันเนี่ยเขาอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบว่าติดเล่นนะเล่นกันมาตั้งแต่เด็กครับอันนี้ นี่ฮะกัดเล่น เพลิน ผมเล่นคือไม่ใช่อะไรนะไอ้เล่นกัดมืออะไรเนี่ยเขาทำมาตั้งแต่เจอหน้ากันแล้วครับตั้งแต่สมัยเจอกับอังปังละ เจอกันมาก็อย่างเงี้ยเล่นตลอดครับ แต่แค่แบบอันนี้คือเขาฉีดยาครบแล้วไงปกติผมต้องล้างมือก่อน มาแล้วค่ะทันไหมคะทันครับแต่ว่าเดี๋ยวสักพักจะขอไปแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องอาบน้ำนะครับแต่ว่าทันนะตอนนี้ยังไลฟ์อยู่นะครับน้องอังปังขี้อ้อนขนาดไหนคะเฮียเต็มร้อยพี่ให้เท่าไหร่ถ้าเต็มร้อยเหรอครับพี่ให้อ้อนใช่ไหมถ้าเอาเป็น skill อ้อนเลยนะ เต็มร้อยเอาไป110เลยผมให้เกินประหลอดเพราะมันอ้อนมาก เวลาแบบจังหวะให้อ้อนอย่างเงี้ยมันจะแบบมาแบบคานเข่าเข้ามาหาแบบจังหวะพี่มาเหนื่อยๆแล้วแบบถ้าเขารู้ว่าพี่แบบหงุดหงิดสมมติว่ารู้ว่าผมหงุดหงิดอยู่บางทีอ่ะเขาเดินมาไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขานะหงุดหงิดอยู่กำลังหงุดหงิดกับงานอะไรเดินบ่นๆมาคนเดียวไอ้นี่นึกว่าโดนบ่นอังปังเขาจะนึกว่าเขาโดนบ่นเขาจะหมอบเข้ามาหาแล้วทำแบบหงิงหงิงหูตุบๆใส่อ่ะแต่จริงๆผมไม่ได้ดุอะไรเขานะเหมือนผมบ่นช่างบ่นอะไรหน้างานของผมไปเรื่อยอ่ะแล้วก็แบบแต่นี่เขาเข้าใจว่าผมไปว่าเขาอย่างเงี้ยบางทีเดินคานหมอบหูตูบมาหาอย่างเงี้ย ขี้อ้อนขี้อ้อน พี่ออฟจะหาเพื่อนให้อังปังไหมครับอุ้ยเพื่อนอังปังมีตั้งเยอะฟองดู ฟองดูใช่ไหมอาฟง แล้วก็ ฟันฟ้านอย่างเงี้ยอุ้ยเพื่อนเขาทั้งนั้นครับกังฟงกังฟูสุขทรงสุขสันต์เงี้ยนี่เพื่อนอังปังหมดครับ น้องน่ารักน้องซนมากซนซนครับซนซนมากใช่ไหมจริงซนมากใช่ไหม อ่ะรอรอ รอ รอให้ดูรอ ซนมากต้องโดนจับอย่างนี้ ซนรอรอก่อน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  รอ โอเค นี่ ซนมากก็ต้องโดนจับ side headlock อย่างเงี้ยเกาเกาพุงทำให้เคลิ้มเจอท่าเกาพุง ทำไมพี่หน้าเหมือนพี่ ชิวาดจังครับเอ้ยคือใครครับผมไม่รู้จักนะชิวาด ขนหลุดเยอะไหมคะเยอะครับขนร่วงเยอะมากเลยครับผม
ให้ชื่อว่าลูกใช่ไหม
ใช่วาดเลยครับเดี๋ยวป๊าป๊าไปเขียนให้นะลูกนะ เดี๋ยววาดรูปป๊าแล้วมาโชว์เลยนะ มาแล้วเดี๋ยวอิงนิวก็ลงมาครับใครที่ถามหาอิงนิวนะ อิงนิวอิงตะโกนเรียกแล้วนะครับอังปังวิ่งเร็วไหมเร็วครับผมอังปังกินเก่งไหมเก่งมากครับตัวแค่นี้กินยังไงก็ไม่อ้วนครับไอหมาตัวนี้ให้กินเยอะมากนะ บางทีอ่ะเขาเบื่ออาหารเม็ดผมเอาอาหารเม็ดลูวี่ใช่ไหมลูวี่แคร์มั้ง เห็นมีคนแนะนำว่าลูวี่แคร์ดีนะกินแล้วแบบขนจะไม่ร่วงเงี้ยไอ้ลูวี่แคร์ครับอาหารที่ให้เขากินนะบางทีผมก็ผสมบาร์บอะตัวทำขนร่วง ผมรู้แล้วเพราะว่ากินบาร์ฟเนี่ยเขาชอบมากเลยนะบาร์ฟเนี่ยอังปังมันชอบชอบแต่ตอนนี้ก็พยายามแบบลดลงหรือไม่บางทีก็ทำผสมกันเพื่อคือเข้าใจว่าถ้าไปหักดิบเลยอ่ะไม่ให้กินเลยมันจะดูแบบเหมือนคนเราชอบกินอะไรบางอย่างแล้วอยู่ดีบอกเอออยากกินนะอะไรเงี้ยมันก็จะรู้สึกแบบ มันห้ามทันทีไม่ได้ครับมันก็อาจจะต้องมีบ้างเนาะ มันก็ต้องมีบ้าง เฮียฝึกอังปังยังไงครับฝึกก็คือใช้ขนมล่อครับใช้ของกินล่อเอาสวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับก็ฝึกปกติครับอ่ะปังนั่งลงนั่งลงก่อนลูกนั่งลง นั่งลง นั่งลงครับนอนลงปัง ปังเลยเรียบร้อย รอ อันนี้ไม่ได้ให้ขนมแล้วนะอันนี้ไม่ได้ให้ขนมกินแล้วนะครับอันนี้ฝึกแบบไม่มีขนมนะมือผมไม่มีอะไรเลย ก็คือเล่นเล่นกันบ่อยครับเอาง่ายๆคือขยันเล่นขยันอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเขาก็ชินของเขาเอง น้องน่ารักขนาด เต็มร้อยเต็มร้อยน่ารักขนาดไหนเหรออ่ะถามทุกคนเลยถ้า100คะแนนเนี่ยอังปังน่ารักกี่คะแนนครับให้กันกี่คะแนนมีคนถามผมนะผมก็ถามกลับเลยครับเนี่ยฮะ อ่ะ100คะแนนให้อังปังกี่คะแนนครับอ้อนหน่อยเร็วอ้อนคนดูหน่อยอ้อนคนดูก่อนอ้อนคนดูก่อนปันสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับอ้อนคนดูก่อนสวัสดีครับไว้ติดเล่นเนี่ยสวัสดีครับกันสวัสดีครับกัน ไม่เล่นละติดเล่นครับไม่ยอมละ100คะแนนครับ โอ้1 ล้านเลยเหรออุ้ยให้บางคนให้เป็นพันล้านเลย <laughs> ให้เยอะมากอะพันล้าน <laughs> อังปังเคยดื้อดื้อไหมพี่ดื้อครับบางทีเขาก็เนี่ยมีมุมอย่างเงี้ยคือบางทีผมเผลอๆอย่างเงี้ยอยากชวนผมเล่นน่ะบางทีผมเผลอๆนั่งดูมือถือนั่งอะไรกระโดดงับคางผมเลยอย่างเงี้ยก็มีนะแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับแบบเหมือนจะแบบเฮ้ยมาเล่นกันหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ยมาชวนเล่นเนี่ยเขาก็ดมผมทั่วตัวเนี่ย อ่ะจะเอาอะไรอุ๋งอุ๋ง อุ๋ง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 ก่อนอุ๋งอุ๋งเอาโอเคโอเคไหมโอเคโอเคเก่ง อังปัง คาบตะกร้าได้ไหมครับไม่ได้ครับไม่ได้ฝึกครับ skill ตะกร้านี่ยังไม่ได้ฝึกเลย เคยมีคนอยากให้ทำอยู่นะแบบคาบตะกร้าเรานั่งรอใช่ไหมแต่ผมไม่มีเวลาฝึกเลยอะตอนที่มีคนบอกผมมาผมก็แทบไม่มีเวลาแล้วครับตอนนี้ก็อาจจะได้เป็น skill วิ่งสลับขาอย่างเงี้ยมา ติดๆมา เอานี่ไงนี่ไงอ่ะติดๆมานี่ ปังมานี่มา เอางงงปังงง ทางนี้ลูกทางนี้ เข้ามาทางนี้จับโอเค เก่ง จะได้อะไรอย่างเงี้ยแทนครับแบบนั่งเล่นนั่งเล่นกัน ไม่กินแล้วขนมอ่ะติดเล่นเอาไปโชว์ก้นเขาอีกเอ้ยออกมา สวัสดีครับ อ่ะ ส่วนใหญ่ไลฟ์ตอนดึกๆเหรอครับไม่ครับไม่ได้ไลฟ์ตอนดึกๆครับวันนี้พอดีวันนี้เป็นวันเสาร์ผมกลับมาบ้านแล้วก็รู้สึกว่าเดี๋ยวต้องมีเวลาเล่นกับอังปังแล้วก็รู้สึกอยากเล่นกับเขาแล้วก็เล่นเล่นไปด้วยคุยกับทุกคนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นการอัปเดตไปด้วยเพราะว่าไหนๆก็เป็นวันเสาร์แล้วนะเมื่อกี้ต้นคลิปอีกนิวก็มานะถ้าใครอยากเจอน้องอีกนิวก็รีไปต้นคลิปนะมาป่วนแป๊บหนึ่งนะครับใครที่มาทีหลังอาจจะแบบเฮ้ยน้องอีกนิวไปไหนอยากเจอน้องอีกนิวเมื่อกี้ก็ลองรีไปดูนะ อ๋อโอเคโอเคโอเควันนี้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังจะเข้านอนเนี่ยก็ ราตรีสวัสดิ์นะพางปังมาฝันดีอ่ะปังมา บ๊ายบายหน่อยเอ้าลนยังคาบเล่นอยู่นะ บ๊ายบายหน่อยครับบ๊ายบายสวัสดีครับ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  ภาพไม่ชัดครับต้องขออภัยด้วยครับพอดีใช้มือถือนะลงมาไลฟ์ข้างล่างไม่ได้ใช้คอมนะครับคือถ้าใช้มือถือมันจะสะดวกตรงที่ว่าเนี่ยมันสามารถแบบ action ได้ครับแบบเอาเนี่ยมาเล่นอะไรอย่างนี้ได้ก็อาจจะไม่สะดวกก็ยังต้องขออภัยนะถ้าผิดพลาดประการใดในการไลฟ์ครั้งนี้ขออภัยมาที่ณที่นี้นะครับแล้วก็ทุกคนฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมโอเคบ๊ายบายบ๊ายบายไหนลูก บ๊ายบาย บ๊ายบาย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 โอ้ยเลียอีกแล้ว ไปนะครับ